Honda Civic สองพันยี่สิบหก กลับมาอีกครั้งพร้อมการอัปเกรดที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามอง รุ่นใหม่นี้ไม่เพียงแต่ปรับดีไซน์ให้ล้ำสมัยมากขึ้น แต่ยังพัฒนาเทคโนโลยีระบบความปลอดภัยและสมรรถนะให้เหนือระดับกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน ตั้งแต่แรกเห็น Honda Civic สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกที่หรูหราสปอร์ตและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากกว่าเดิม กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวพร้อมไฟหน้าเลดเต็มระบบส่วนเส้นสายรอบคันถูกปรับให้เน้นความโค้งมนและแอโรไดนามิกที่ดีเยี่ยม ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่เพิ่มความมั่นใจทุกการขับขี่ เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นเส้นหลังคาที่ลาดเทลงอย่างลงตัวคล้ายรถคูเป้ทำให้ Civic ใหม่นี้ดูสปอร์ตและพรีเมียมในเวลาเดียวกัน ภายในห้องโดยสารของ Honda Civic สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้เรียบหรูและล้ำยุค แผงคอนโซลกลางถูกยกระดับด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่รองรับระบบเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงให้เสียงคมชัดทุกระดับความเร็ว เบาะนั่งหนังแท้ดีไซน์ใหม่โอบกระชับสรีระ มาพร้อมระบบระบายอากาศและปรับไฟฟ้าหลายทิศทาง เพื่อให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่สามารถปรับเฉดสีได้มากกว่า หกสิบ แบบ เพื่อสร้างบรรยากาศตามอารมณ์ของผู้ขับขี่ ด้านขุมพลัง Honda Civic สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร และเครื่องยนต์ไฮบริด E H E V ที่เน้นความประหยัดน้ำมันแต่ยังคงแรงบิดที่ตอบสนองทันใจ ระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ถูกปรับจูนใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น การขับขี่ให้ความรู้สึกมั่นคงและควบคุมง่ายแม้ในความเร็วสูง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi-Link ช่วยให้เข้าโค้งได้อย่างแม่นยำและนุ่มนวลไม่กระด้างเกินไป Honda ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอย่างมากในรุ่นนี้ Civic สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยี Honda Sensing รุ่นล่าสุดที่มีฟังก์ชันเพิ่มขึ้น เช่นระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist ระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีความเสี่ยงจะชน Collision Mitigation Braking System ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control และระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา Blind Spot Monitor รวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ดีไซน์ภายนอกของ Civic สองพันยี่สิบหก ได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิด Modern Simplicity เน้นเส้นสายสะอาดแต่ทรงพลังไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบเลดลากยาวเต็มฝาท้ายให้ความรู้สึกพรีเมียมทันสมัย ส่วนท้ายรถมีสปอยเลอร์ทรงสปอร์ตที่ช่วยเพิ่มแรงกดให้รถเกาะถนนมากขึ้น รุ่นท็อปยังมาพร้อมท่อไอเสียคู่สแตนเลสที่ให้เสียงเร้าใจยามเร่งเครื่อง ด้านเทคโนโลยี Honda Civic สองพันยี่สิบหก เพิ่มระบบสั่งงานด้วยเสียง Honda Connect ที่สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ เช่นระบบปรับอากาศระบบนำทางหรือเปิดปิดกระจกได้เพียงพูดสั่ง และยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อสั่งงานรถจากระยะไกล เช่นการสตาร์ทรถการตรวจสอบระดับน้ำมันหรือการล็อกประตูผ่านแอปพลิเคชันได้อีกด้วย ระบบจดจำใบหน้าและการปรับตำแหน่งเบาะอัตโนมัติเมื่อเจ้าของรถนั่งเข้ามา ถือเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เพิ่มความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน สำหรับสมรรถนะการขับขี่ Honda Civic สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกแน่นและมั่นคงกว่ารุ่นก่อน ระบบพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ปรับตามความเร็วอัตโนมัติช่วยให้ควบคุมง่ายในเมืองและมั่นใจบนถนนไฮเวย์ การเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้ดีเยี่ยมด้วยวัสดุซับเสียงรอบคัน ทั้งที่พื้นรถประตูและกระจกบังลมแบบ acoustic glass ทำให้การเดินทางเงียบและผ่อนคลายมากขึ้น ในส่วนของประสิทธิภาพด้านสิ่งแวดล้อม Honda ยังคงยึดมั่นในแนวคิดการพัฒนาเพื่อความยั่งยืน เครื่องยนต์ใหม่ให้ค่าการปล่อยไอเสียต่ำลงและมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยเพียง ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับรุ่นไฮบริด ถือเป็นตัวเลขที่ยอดเยี่ยมสำหรับรถซีดานในกลุ่มเดียวกัน Honda Civic สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมตัวเลือกสีใหม่อย่าง สีเทา Sonic Grey Pearl และสีแดง Ignite Red Metallic ที่เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ ราคาคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นและอาจแตะถึง หนึ่งจุดสองห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปไฮบริด โดยรวมแล้ว Honda Civic สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งคนที่รักความสปอร์ต ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยในคันเดียว ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ดึงดูดใจ ภายในที่สะดวกสบายสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมหรือระบบความปลอดภัยที่ครบครัน Civic ใหม่คันนี้คือหนึ่งในรถซีดานที่ควรค่าแก่การจับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นี้ หากคุณชอบรีวิวนี้และต้องการชมเนื้อหารถยนต์รุ่นใหม่ๆทั้งรีวิวสเปคฟีเจอร์และเปรียบเทียบในแบบละเอียดอย่าลืมกดติดตามช่อง Ahsan's Garage เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับโลกยานยนต์